และนี่คือเกาะที่ยังไม่มี มนุษย์และสิ่งสิ่งมีชีวิต ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่มาตัวแรกก็คือ ปูกับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เขาเสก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  แล้วก็ หนึ่งสองสามแป้ง อืม ฮ่า ทีนี้ก็ผมก็ ดูก่อน ดูเหมือนว่าประชาชน ลดนะ แสดงว่าผมยังไม่ เอ่อ จะไม่เสกมนุษย์มานะ ซึ่งผมจะเสกมาแล้ว ตามนัดพูเลย มอยมอย ส่วนอันต่อไปที่ผมจะสร้างนั้น ก็ คือ คือบ่อน บ่อน้ำ ตอนนี้ปูเริ่มไปแหละ ว่านะ อ่ะ ตอนนี้ว่าผมกำลัง ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เลยผมก็ขยาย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  ขยายขยายขยาย อืม ขยาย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  อ่าขยายเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะผมจะควบคุมไอ้นี่ไอ้ที่ วาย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  ผมจะให้เขาเล่นตรงนี้สักพักหนึ่งโอเค นายขอดูการเกิดของ โอ้ผมสิ โอเคยังเป็นแบบนี้อยู่ เฮ้ยเด็กน้อย เด็กเด็กน้อย อืม อืม ดีอยู่อย่างน้อยก็มีเด็กน้อยอยู่ ปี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  วายวายวาย เขาชื่ออะไรนะบ๊อบ เพศหญิง โอเค ไอ้นี่มันโกรธอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากำลังสร้างฐานทัพตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่า อืม อืมว่า น่าจะมีเรือเดี๋ยวมั้ง โอ้จะ ฝนตกฝนตก ฝนตก อืม ไม่ใช่จ้ะ ความจริงแล้วฝนตกคืนนี้ เขาจะเสก เมฆแห่งสายรุ้ง โอ้โหไฟไหม้อีกแล้ว อืม อย่างน้อยที่ความโชคดีก็คือมี มีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ ไม่งั้นแล้วก็ ผู้คน ตายกันหมด กุ้ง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 เราเล่นอันนี้ปู ตัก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  ทุกคนมาเริ่มกันแล้วทุกคนมาเริ่มเลย เอาล่ะ ผมก็กลับมาแล้ว และตรงนี้ก็มีพลูสักด้วยอืม อ่ะ นี่ โอ้ มันกำลังสเกต อืม โอเคผมจะจำลองเกาะนี้ให้เป็นสถานท่องเที่ยวไปได้ <laughs> โอเค ตอนนี้เกาะ ผมก็อือหือ ชี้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  ผมว่าจะจุดรู้สึกหนึ่งคลิป โอเคตรงนี้ โอ้โห เอ้ย ดับดับไฟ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 ดับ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 ไฟดับไฟดับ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  ดับไฟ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  ดับดับ ดับ สกิล ดับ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  ดับดับสิโอ้ย ฝนตก ว่าจะเพิ่มอะไรสักหน่อยนี่ น้ำเทน เอ๊ะน้ำนี้มันว่ายได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจฮะ โอเคโอเคโอเคก็งอกมา ดึงงอกมาหมดเกาะ ทรงน้ำจะน่าเกลียดไปเนอะ อ้าว เกาะผมหายไปครึ่งหนึ่งแต่ไม่เป็นไร
Namna. L.
เฮ้ยมันกำลังอะไร
Amna.
เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย
Am. Over.
เฮ้ยเฮ้ย
Bala.
มันทำอะไรอยู่
Bla. Bala.
คือ
Kaka.
ใครขยับเกตั้งตะดังตึงตะดังตั้งตะดังตึงตะดังตึงตึง
L.
ตึงตะดังตึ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 ง
Over.
โอเคเอาอีกรอบหนึ่งใครขยับเป็นเกตั้งตะดังตั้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 งตะดังตึงตึงตั้งตั้งตะดังตึงตึงตึง ตั้งตะดังตึงตึง หวังว่าจะไม่มีใครมาเสียบตูดหรอกมั้ง โอเค ต่อ
Amna. Bala.
ใครขยับเกเต็ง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  พอแล้ว พอแล้ว มันจะปรับ ตอนนี้ เราจะเปลี่ยนให้เป็น ป้อนมืด อ้าวทุกคนนี่มันยังไม่ไปนอนอีกเหรอ ฮะ มันเป็นไปได้ไงเนี่ย ไอ้นี่บอกมันเป็นไปแล้วอะ ก็มันเป็นไปแล้ว ใครมัน โอ้ โอเคหนึ่งสองสามปิ๊บ เพราะว่าจะพา เจ้าดีไป ที่น้ำสนุก หนึ่งสองสามตุย บุ้มบุ้ม
เออ
โอเค ตำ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 เล่นน้ำ โอเค เอาล่ะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝันดีนะทุกคนชาวเกาะ